เราเป็นคริสตจักรพงศ์พันธุ์ของนางที่เหลืออยู่ เป็นกลุ่มปฏิรูปไม่กินเนื้อสัตว์ หรือที่เขาเรียกเราว่า กลุ่มว่างฝือ แท้จริงแล้วเราเป็นกลุ่มปฏิรูปไม่กินเนื้อสัตว์ พระเจ้าทรงตรัสว่า เรารักเจ้าทั้งหลายมาแล้วอย่างไร เจ้าจงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น ยอห์น บทที่ 13 ข้อ 34 สิ่งของในโลกสร้างความพึงพอใจให้แก่เราไม่ได้ ความสุขสำราญของความบาปที่ไม่รู้จักอิ่ม ดื่มน้ำจากถังน้ำแตกของโลก ข้าพเจ้าสามารถทำประโยชน์อะไรให้แก่พวกเขาได้บ้าง ทั้งคนมั่งมีและคนยากจน คนชั้นสูงและคนชั้นต่ำ ไทและทาส ล้วนแล้วแต่เป็นทรัพย์สมบัติของพระเจ้า พระองค์ผู้ทรงสละพระชนชีพของพระองค์ เพื่อจะไถ่มนุษย์ทั้งหลายให้รอดพ้นจากบาปนั้น ทรงมองเห็นว่ามนุษย์ทุกคนล้วนมีค่ามากเกินกว่าจะประมาณได้ เราควรจะตระหนักถึงความสำคัญของงานที่เราจะต้องกระทำเพื่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน นั่นคือ การยกชูบรรดามนุษย์ให้สูงขึ้น จนสูงขึ้นถึงพระที่นั่งของพระเจ้า พระวิญญาณของพระเจ้ากำลังอ้อนวอนเขา ให้ค้นหาสิ่งเดียวที่จะให้สันติสุข และการพักผ่อนได้ สิ่งนั้นคือ พระคุณของพระคริสต์ ซึ่งเป็นความสุขที่บริสุทธิ์ ข่าวของพระเจ้าที่มายังเขาคือ ให้ผู้ที่กระหายเข้ามา ผู้ใดมีใจปรารถนา ก็ให้ผู้นั้นมารับน้ำแห่งชีวิต โดยไม่ต้องเสียอะไรเลย จงกลับมาหาคริสตจักรที่แท้จริง คริสตจักรพงศ์พันธุ์ของนางที่เหลืออยู่ พระเป็นเจ้ารักคุณ พระองค์จะทรงนำคุณ